ต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเปิดเรียนแบบออนไซต์ของโรงเรียนชลประทานวิทยา สำหรับการเปิดภาคเรียนในเทอมสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ทางโรงเรียนของเราได้มีแนวทางปฏิบัติสำหรับครูและนักเรียน เพื่อป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า โดยมีแนวทางปฏิบัติดังนี้ครับ ในเบื้องต้นเราก็จะปฏิบัติตามหลัก ดี เอ็ม เอช ที อาร์ ซี ของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข นั่นก็คือ เว้นระยะห่าง distancing สวมหน้ากาก mask wearing ล้างมือ hand washing คัดกรองวัดไข้ testing ลดการแออัด reducing ทำความสะอาด cleaning ส่วนแนวทางปฏิบัติของโรงเรียนชลประทานวิทยา ก็มีให้นักเรียนและคุณครูทุกคนปฏิบัติอย่างเคร่งครัดดังนี้ครับ ระหว่างอยู่ภายในโรงเรียน ให้ครูและนักเรียนทุกคนสวมหน้ากากตลอดเวลา สำหรับนักเรียนนอกจากแมสแล้วก็ควรพกสเปรย์แอลกอฮอล์ติดตัวไว้ด้วย เพื่อฉีดทำความสะอาดทุกครั้งที่สัมผัสจุดเสี่ยงของใช้ส่วนตัวอย่างเช่น ปากกา ดินสอ รวมไปถึงแก้วน้ำ ช้อนส้อม นักเรียนควรเตรียมมาเป็นของส่วนตัวเพื่อความปลอดภัยครับ สำหรับการนั่งเรียนในห้องเรียน นักเรียนกลุ่ม A จะได้นั่งโต๊ะที่ติดสติ๊กเกอร์สีน้ำเงิน ส่วนนักเรียนกลุ่ม B จะได้นั่งโต๊ะที่ติดสติ๊กเกอร์สีชมพูนะครับ อย่าสลับที่นั่งกันละครับนักเรียน ส่วนใครที่เป็นสายกีฬา ช่วงนี้ทางโรงเรียนของงดการเล่นกีฬาทุกชนิดไปก่อนนะครับ ไม่อนุญาตให้ครู บุคลากร หรือเจ้าหน้าที่ ขึ้นอาคารเรียนที่ไม่เกี่ยวข้องก่อนได้รับอนุญาต ส่วนการทำความสะอาด ห้องน้ำและจุดสัมผัสต่างๆในโรงเรียน จะมีการทำความสะอาดทุกๆสองชั่วโมงครับ สำหรับผู้ปกครอง ทางโรงเรียนขออนุญาตไม่ให้ผู้ปกครองขึ้นอาคารเรียนในทุกกรณีนะครับ ส่วนผู้ปกครองท่านใดที่ต้องการติดต่อแผนกอนุบาล ให้ทางผู้ปกครองติดต่อนัดหมายล่วงหน้าก่อน ผ่านทางครูประจำชั้นของน้องๆนะครับ การตรวจ เอ ที เค สำหรับนักเรียน ในระดับชั้นมัธยม ทางโรงเรียนจะทำการตรวจ เอ ที เค ให้กับนักเรียนที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มาก่อน ในระดับประถมศึกษาและระดับอนุบาล จะมีการตรวจ เอ ที เค ให้นักเรียนที่มีอุณหภูมิเกินกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส และต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองก่อน ในกรณีที่พบนักเรียนที่เป็นกลุ่มความเสี่ยงสูงในบริเวณของโรงเรียน ทางงานอนามัยจะนำนักเรียนไปยังห้อง Isolate Room และจะประสานงานกับทางโรงพยาบาลเพื่อให้นักเรียนได้รับการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกครั้ง หากผลการตรวจออกมาเป็นบวก นักเรียนร่วมชั้นจะต้องหยุดดูอาการ สิบสี่ วัน แต่ถ้าหากผลออกมาเป็นลบ นักเรียนร่วมชั้นจะต้องหยุดดูอาการทั้งหมด สาม วัน หลังจากนั้นสามารถกลับมาเรียนได้ตามปกติครับ ในส่วนของงานสถานที่ ทางโรงเรียนจะทำการปิดอาคารเรียนที่พบกลุ่มผู้เสี่ยงสูง และทำความสะอาดฆ่าเชื้อในทันที ถ้าหากบุตรหลานของท่านมีอาการป่วย ทางโรงเรียนขอความร่วมมือผู้ปกครอง ให้นักเรียนหยุดดูอาการก่อน จนกว่าอาการป่วยจะหายเป็นปกติ ในส่วนของเวลาเลิกเรียน จะแตกต่างไปในแต่ละระดับชั้น โดยจะเป็นไปตามตารางดังนี้ครับ ระดับชั้นเตรียมอนุบาล และอนุบาลหนึ่ง เลิกเรียนในเวลา สิบสี่นาฬิกา ระดับชั้นอนุบาลสอง เลิกเรียนในเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที ระดับชั้นอนุบาลสาม เลิกเรียนในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ระดับชั้นประถม เลิกเรียนในเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที ในระดับมัธยมจะเลิกเรียนในเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที English Program เลิกเรียนเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที